สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ 054-224418 วันนี้ ขอ present ชุดแต่ง Triton นะคะ อันนี้ลูกค้าใส่ กันชนหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นของ Hummer นะคะ ใส่ครอบไฟท้าย คิ้วล้อ นะคะ ถ้วยมือเปิด นะคะ ครอบไฟหน้า แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟ daylight ด้วยนะคะชุดนี้ ใส่แล้วสวยมากค่ะคุณลูกค้า สวยจริงๆนะคะ มีโลโก้ด้วยนะคะ Triton Sport นะคะ สวยรับเข้ากันมากเลยค่ะ สนใจก็ติดต่อร้านได้นะคะที่เดิมค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang 054-224418 ค่ะ สวัสดีค่ะ